ค่ะก่อนหน้านั้นก็ ทำงานทางด้านฝ่ายทรัพยากรบุคคลมาตลอดนะคะ ก็ จริงๆแล้วงานทรัพยากรบุคคลนะคะมี2ส่วนคือ HRM และ HRD ตัวเองนะคือดูแลในส่วนของ HRM มาโดยตลอดค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะคือเรียนกับพี่แหม่มเนี่ยไม่ต้องท่องจำอะไรมากค่ะแล้วก็เรียนแล้วเวลาคือมันผ่านไปเร็วมากนะคะแต่ผลที่ได้คือมันตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าพี่แหม่มเนี่ยจะคอมเมนต์เรา อย่างตรงๆแล้วก็ตรงคือจริงใจมากคือจะบอกเราเลยว่าตรงไหนควรจะแก้ไขอะไรอย่างไรนั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้เราอะค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็นำไปพัฒนานำไปปรับใช้เวลาที่เราสอนจริงค่ะซึ่งทำให้ได้ผลออกมาเนี่ยดีเป็นที่น่าพอใจ มากๆเลยค่ะ ค่ะถ้าสำหรับคนที่รู้จักพี่แหม่มมาแล้วนะคะก็เห็นหน้าพี่แหม่มก็จะรู้แล้วค่ะว่ามีดีกรีอะไรติดตัวพี่แหม่มมาบ้างแล้วจะได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนกับพี่แหม่มบ้างแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยรู้จักพี่แหม่มมาก่อนเลยหรือยังไม่เคยเรียนกับพี่แหม่มมาก่อนเลยเนี่ยค่ะจะฝากไว้ว่าต้องลองค่ะลองมาเรียนดูแล้วก็จะรู้ว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณนะคะเป็นวิทยากรอย่างมืออาชีพค่ะ